อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์กันตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนจ๋า เช้านี้นะคะ วันนี้นะคะ ไม่มีสาระไม่มีเนื้อหานะคะ ทุกคนจ๋า อยากจะมานั่งคุยนะคะ นั่งเล่านะคะ นั่งชวนเพื่อนๆนะคะ มาดื่มขนมเปี๊ยะคอเป็ดนะคะ ขนมเปี๊ยะของเรานะคะ ต้องมีประจำติดบ้านไว้นะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็เช้าๆของเราต้องกาแฟดำเข้มข้นนะคะ 2ช้อนพูนๆอย่างนี้เลยนะคะ กาแฟ เหตุผลนะคะ เช้าๆที่ดื่มกาแฟดำ เพราะว่าเราเป็นคนที่ตื่นเช้ามากๆ ก็คือตี 4ทุกวันนะคะ แล้วนะคะ เราก็จะต้องดื่มกาแฟ เพื่อที่เวลาช่วงทำงานนะคะ เราก็จะได้รู้สึกสดชื่นนะคะ กาแฟดำก็คือเข้มข้นนะคะ จะทำให้เราสดชื่นได้ตลอดเกือบค่อนวันนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะเป็นคนที่ถ้าวันไหนไม่ดื่มกาแฟนะคะ ก็จะรู้สึกแบบเหมือนเราไม่สดชื่น เหมือนร่างกายขาดต้องดื่ม <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆท่านอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วถ้าเป็นแบบดื่มกาแฟแบบ 3 in 1 หรือว่าเป็นกาแฟแบบใส่นมใส่ครีมอย่างนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนรสชาติของกาแฟไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงแบบเหมือนร่างกายเราดื่มไป1แก้ว2แก้วก็ยังรู้สึกว่า กาแฟยังอ่อนแล้วก็ทำให้เราไม่สดชื่นมากพอนะคะ ก็จะต้องอย่างนี้เลยค่ะ กาแฟดำเข้มข้น 2ช้อนพูน ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใส่ครีมนะคะ ก็คือกาแฟกับน้ำร้อนเท่านั้นนะคะทุกคน จะเพิ่มความสดชื่นให้เราได้ดีในแต่ละวัน ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดื่ม เดี๋ยวสายๆค่อยดื่ม เดี๋ยวช่วงนั้นช่วงนี้ค่อยดื่มอย่างนี้นะคะ ก็จะรู้สึกแบบเหมือนไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ ทุกคนจ๋า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆท่านอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า บ้านนี้ก็คือทุกเช้าต้องอย่างนี้ก่อนเลย ขนมก็คือทานกับขนมอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋า ทานกับอะไรก็ได้ แต่ว่ากาแฟก็คือต้องเป็นกาแฟดำเข้มข้น 2ช้อนเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นก็คือว่าเราจะขาดความกระปรี้กระเปร่านะคะ <laughs> แต่ว่าบางที่เราจะบอกว่าแค่ได้กลิ่นกาแฟก็สดชื่นไม่นะคะ ไม่ เราต้องดื่มเข้าไปด้วยค่ะ <laughs> จะได้เพิ่มความสดชื่นนะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนจะไม่มีสาระ ไม่มี ไม่มีแบ่งปันนะคะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ว่าการดื่มกาแฟดำนะคะ นอกจากดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าก็ทำให้เรานะคะกระปรี้กระเปร่า แล้วก็สดชื่นในตอนเช้านะคะ บ้านนี้ติดกาแฟไปแล้วนะคะ ก็คือขาดไม่ได้แล้ว ต้องมีกาแฟนะคะ ขนมก็คือก็ต้องมีขนมทานด้วย เพิ่มความอร่อยกลมกล่อม เพิ่มอรรถรสในการดื่มกาแฟที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนจ้ามาดื่มกาแฟดำกันจ้า ดูแลสุขภาพยังไงไม่รู้แต่มีขนมหวานทุกช็อตเลยนะคะทุกคนจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง นี่แหละค่ะครีเอเตอร์ <laughs> ไปแล้วจ้า